น้องเอกเอกนะ
สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุทุกคน น้องกับแพงอ้ายอ้ายกับแพงน้องห้อยน้องแพงอ้ายหรืออิหยังคือพิลึกแท้นี่
มันดึง ดมตีนน้อง
เอออ้ายอันไหนเพิ่นว่า
ก้มจะแขนน้องมัน
เออ
มุน
โอ้ย
หมักน้อย
ตัวละดึงผมอ้ายเอ้ย
ดื้อ ห้าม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  บ่เห็ดอ้ายได้อลูกเว้ย
อ้ายเจ็บลูก
ห้าม แพงอ้ายลูกแพงอ้ายเนอะไอ้มีกับแพงน้องแต่ว่ามาแพงน้องอยู่
โอ้ย เขาบ่ให้จับปะว่าอ้าย
เนาะอีดื้อเนาะ
อ่า
ห้ามก็ลูกนี่ลูกห้ามนั่งเร็ว
โดยลูก
เออ
เอออยู่สูงๆน้องจังบ่ยุ่ม
เอออยู่สูง
มีแต่อยากยุ่มหมู่หลายอันนี้มึงเนี่ย เอาหูอ้ายขาดหูอ้ายขาด
ๆต้น
โอ้ยจะดื้อ
เออ
เออ
อย่าดื้อตีน้อย
อ้ายบ่แพงไหนสะ อ้ายบ่แพงไหน
ถูหญ้าถูหญ้า
อ้ายสบายดีป่ะลูกพาน้องสบายดีดู
สบายดีไอ้พี่
สวัสดีป่าลุง
เอออ้าอ้ายน้องวันนี้
อ้ายบ่แพงก็สบายดีลูก ฮะ
คันมีหมู่แล้วบ่ได้อยากเครียดเด้อ คันบ่มีหมู่นะเนาะ คือว่าได้สองสามมื้อนี่เริ่มบ่อยากเฮ็ด
เมื่อย
โอ้ยยุ่มอ้ายนะเฮ้ย ยุ่มหัวอ้ายนั่น
กอดนะลูกมาทำกับกอดน้องที่ทำกับกอดน้อง
อ้าวหัวต่ำกัน
ทำกับกอดเอาเออมันพากอดกับกอดมันลูก อืมเป็นอะไรแค่
เออ
คือดื้อเออ
เออ
เออ
เออเป็นอะไรแท้ฮัดเข้าไปเออ
ดึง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 
พอแล้ว
ดึงดึงดึง ปวด เนี่ย
เย็นยังบ่ดิ
เออดิ
เติ้นเติ้นเติ้นมาทูจ้าก่อนติ
เลย
ไอ้เติ้นมาทูจ้าลูก
น้ำเย็น
บ่ได้เย็นนะ เย็นบ่
น้อย น้อย
ลมมาอีกแล้วพี่น้อง
น้อยลง น้อยดื้อเอ้ยยัง
อืม
ดื้อได้เลย
ดื้อกะลีเนาะ
อย่าดื้อบอกน้อง
ดื้อเด้อ
อืมไอ้บอกแพงไหน
อืม
บริน้ำไหน
อ่า บ่อ้ายบ่เล่นนำใด
ไอ้บ่เด่นน้ำได้เนาะ เจ้าคือไปเห็ดหนังอยู่ผู้จะคือบ่มาเด่นน้ำน้อง
คันดื้อ
ไปเผาไผ่หนัง
<laughs>
อยากเป่า
อย่าก็ พ่อพาไปอันโรงเรียนเพราะว่า
กินลูกขี้นมที่ซื้อให้กิน
ยา
กินลูกขนม เฮ็ดจังได๋
เออ
จ้าบอกเอาทิ้น เอาทิ้น ทางงานสิว่าว่าน้ำเอาทิ้น
อาเซน
ซื้อขนมให้ข่อยกินแหน่
ซื้อขนมไข่กันนะ
อยากกินขนมหยัง พาไปเบิ่งไป
ไป
ไป
งบห้าบาท
งบห้าบาท
อยากกินน้ำโคก
อยาก อยากกินน้ำโคกไปไปเอา
ไปเอาไป
มา
ไปเอาขวดหนึ่งลูก
ไปไปไป
อาสิจ่ายเงินดอก
มา
เอาตัวเย็นเด้อเอาตัวเย็นมันจังบริใส่น้ำแข็งไปไปเอาไป
ลุก มาแล้วแม่
บุกะ
เอาเอาก่อนมาแล้ว
เนี่ย
เอาเอาก่อน เอาเอา
ไปเอาให้เอาก่อนนะบุกะ
มาครับมาเปิดเอารถนี่มามามาเปิดเอารถมา
ไปเอาเร็วๆอาสิจ่ายเงินดอก ไปไปลูก
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาดิ
ลูก เออให้เอาเอาให้
เออสิเอาให้ดอกมา มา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  อยากพะบกล้าปืด
กินอยู่พูเด้อกินแล้วยังมาเล่นน้ำน้อง
อย่าน้องอยากนำ
ไป
ตายย่างย่างลูกย่าง
ก็อยากนุ่มอยากนั่นตัวเลย
ได้เถื่อ
นมน่ะกินเท่าได้เทื่อแล้ว
เอา
<laughs> ยังมีอีกอยู่เฮือนอยู่ มามาเอา เข้ามาแล้วแม่เอาผัดมันย่านอีกเลย
เอาหยัง
เข้ามาเดี๋ยวเอาจ่ายดอก
เอาเร็วเอาสินที่จ่ายค่ะฟ้าตึถูยาเลยไหม
ถูกแล้ว
กับใจได้เอา
พูนพูนน้ำโคกอยู่ตู้พูน
พี่พี่พี่
อย่ากินน้ำโคก
ได้ยาตัวไหน
เอาตัวใดลูกเอาตัวใด
เอาละพายเย็นพายเย็นบ่เอามาได้
น้ำโคกนะอยู่ลุ่มคันอยากเอาน้ำโคกหรืออยากเอาน้ำหยัง
น่าคือแม่กินขึ้นเนี่ยครับ อันนี้นี่นี่
เออเอานะบ่
ขอบใจเด้อเอา
ใจเด้อ
พี่เอาสิเอาสิน
หาเทนจ่ายกันเลยนะ
เอาสินผู้จ่าย ขอบใจ
หากิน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  โดยกินก่อนจังออกไปหาน้องเด้อ
นั่งลงนี่นั่งลงนี่
เกนี่บัดสิได้
กินโคกอันนี้นะ
กินเป๊ปซี่
คือว่าเอาขวดใหญ่นะ ของอ้ายเลยของอ้าย
มานั่งมานั่ง ขอบใจนะขอบขอบใจนะอาล่ะ
ใจเด้ออะไร
นั่งลงนั่งลง
ข้าน้องยุ่มหัว
นั่งลง
แต่เราไม่ถูกอะ
แพงน้องอยู่บ่
เพลงน้องน้องยุ่มหัวห้องกะกาก
น้องอ้าย
กอดกับน้อง
สปอนเซอร์เอา มันถ่ายออกไปดูเนี่ย อืม
โอ้ยมันสิขาดเข้าปากให้กัดเห็นยัง
เอา ไปเอามา จะกินน้ำนี่มันเหลนี่ออกมา
ป่าเพิ่นสิตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาเจ้าไม่ลุมลิ้นนะ
บายดี
ตามหูว่า
ตำบักหุ่งพี่น้อง
พอพอพอ งานเงินในตู้นะการน้ำแข็งหาพัน ติด ขึ้นมา
เออ
มันมีอีโหน่บ่ เออให้อ้ายกินสิให้อ้ายมาเล่นน้ำลูก
เมื่อเมื่อสิให้เอื้อยมันหาแต่ปักสองให้
หายัง
อีโน่นะ อืมจะว่ามีจะหา
เออมันก็มีแล้วมัน
อือเนี่ยมันหลายห้านเนาะอยู่ปากช่อง มันมีอยู่แล้ว โดย คันเฮาเข้าห้านยามันก็มี
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เข้าห้านยาซื้ออีโน่มาในเดินเอามึงน่ะ
ธรรมดาพี่น้องเอ้ยแสบน้อยกับแสบใหญ่แสบใหญ่จนย้าน
เสียบใหญ่ยานเสียบน้อย
เจ้อ
อะไร
น้อยกว่า
มาหาม
นะ
อีก
เออ
โอ
แส้ดงว่าไอ้มี่ยังเป็นห้องร้าย
เออยังเป็นรองนะ
เป็นห้องร้าย
อืม
<laughs>
เทียบบ่ได้
ดาดเปียก แม่กระติกเต็มน้ำเต็มกระติกมันก็หยกได้
ยุม ยุมหัวอ้ายอีก <laughs> อ้ายจนฮ้องไปกาก
ต้นน้อยคือดื้อแท้
ๆเออ
ต้นน้อยคือดื้อเอ้ย
เรียกมันสำกันเหรอ
เป็นตะเพงเนาะ
<laughs> เป็นตาแพงเนาะ
เป็นตะแพงหมูเป็นตะแพง
เป็นตาเป็นตาแพง
มันดื้อเป็นตะเป็นตะแพงบ่มันก็ดื้อคือโตหั่นแหละ
อืมโตพาดื้อเนาะ
อืม
กันต้นเอ้ย
โตพาดื้อ
ฮะ เองก็ดื้อคือกัน
ดื้อ
เอ้ย ต้นต้นต้นน้อยดื้อคือกัน
เป็นอะไรมันคืออยากดื้อแท้
มันเป็นอะไรมันคืออยากดื้อ
หามันเป็นอะไรมันคืออยากดื้อแท้
คง คงไม่เด็กดื้อ
ของมันอยากดื้อ
อ้อ
เด้งกับบุจักไล่ว่าแล้ว
บ่ มันหยุดบ่ได้บ่หา มันหยุดบ่ได้เลย
อืม
โอ้ย
ดูบ่ได้เลย
มันดูดบ่ได้เลย
เออ สิเข้าห้าปีเลย ปีหน้าแล้วก็มาเข้าโรงเรียน
พี่ด่ามาเขาเฮียน้ำมันเติ้นเด้อ
แต่น้องยังสิเข้าไอ้ปีหน้านี่เนาะ
เขาบอกกล้าเขา เอาอย่างเขาไปแล้วก็
เออ เออมาถูน้องมาถูน้อง
เออ
มาถูน้องเติ้นเด้อ
เออเดี๋ยวน้องสิพาเข้า
เป็นหน่อย เป็นบ่อยไว้ดอกเป็นหน่อยเถอะ
แล้วไปดับเขาเด้อตอนแรกเด้อเป็นแดดเด่นน้ำอากับน้อง
อ้าย
โอเค เล่นอยู่กับตอบหน่อย
ตอนแรกน่ะอยู่นี่บ่ต้องไป คันอยากกินนมเนาะ
เป็นกี้ขนมอาซื้อขนม
อา
จะเต้นจะกีฬาเต้นหน่อย
นะย้านบ่ได้ ย้านได้อยู่ไปแล้ว
ไปทั้งเขาเทกิน
บ่ได้เมือเขาแม่บ่ได้เมือ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเต้นหน่อยจ้าเอ้ย
สิไปหยังอยู่กับน้องนี่โว้ย น่ะ นอนชั่วโมงหนึ่งมื้อนี้ แสบน้อยเรานี่ พู้นน้ำเต็มอยู่ก็ยอเออโอ้ย แม่ก็ให้ยอ
แหนมเงินล้านเนาะสิดัง
เอาเอา จักหน่อยก็หัวเลยสิถูกแล้วนะ
เอาเฮ้ยไปขายของเฮ้ย ไปขายของก่อน
ไปโลด
เอาขายไว้ เอา
เดี๋ยวป้าเราเข้าไปแล้ว อา
อายกันยากดิ
ถือว่าไทยนะ
อ้ายก็อยากเล่นบ่อ้าย ของอ้ายก็ยังน้อยคือกันนี่ โอ้ยอากาศมื้อนี้ร้อนอีหลีหลอเนาะ
เอานั่งลง
อ่ะกิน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 
ไปลูกขายขายนี่อ่ะ
กินแล้วจั่งมีแรงมาญาดอ้าย
เอานั่งลงลูก คอยลูกคอยคอย
เดี๋ยวนี้ระวังขนาดใดอยากนอนก็
อย่า
รู้เลยเดะย้านเจ็บรู้เลย
อย่าเจ็บ
อืม
คันบ่มีแนวรองหัวเพิ่นบ่ได้ลงเด้พี่น้องเอ้ยอยากกินก็ได้
อันนี้ก็พอ
บืนมาหาพ่อหาแม่แหล้วคันบ่มีหยังก็ได้ คันมีก็ค่อยลงคันเรา
อย่าลูบอย่าลูบมันจะเปลืองมือ
บ่จับก็ลงเองก็ค่อยลง
เติ้ลไปว่าไอ้เติ้ลไปว่า
ไปบ่เติ้นไปนำพ่อดาบ่
ไอ้เติ้ลไปน้ำพ่อบ่ลูก
เอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะ
จ๊ะอี
จะเอจะเอจะเอ
จ๊ะอี สิแก้ก็บ่แก้ให้เพิ่นก็ได้ดึงให้มันบิด
เอจะเอจะเอ
เอ้ยจ้ะ
จะกินเมื่อไหวหรือบ่หรือบ่เว้ย
ญาดกันเล่นแล้วบาดนี้สองอ้ายน้อง
เออเออ
อ้ายก็อยากเล่นน้องก็อยากเล่น
ให้ออกไปดอกเตอร์
น้องบ่อยากไขออก
มันมีเปอร์เซ็นต์บ่
ให้เอาให้นอน
ให้น้องกินนมก่อนตบตบ
นอนนะเติ้ลเด็กพี่
อ่ะตบก้นให้น้องตบก้นให้น้อง
ให้น้องกินจั่งเปิดลูก
หามก่อนนะ โอ้ยคือตบเองตบ จะทำน้องเสีย โอ้โห มา
อย่าพาเปิดเด้อลูกเด้อให้น้องกินนมแล้วจั่งเปิด
อืมอย่าเปิดให้
จักหน่อยน้องสิลุกขึ้นอีก
อันนี้น้องกินนมก่อน อืม
ไปไปกินหม่ำไปเจ้ากินข้าวแล้ว
เอาไปส่งกับเขา
บ่กินบ่ข้าวน่ะ
ยังก็ทำนะ
อะไรอยาก
ไอ้มอดหิวข้าวแรงแล้วเมื่อแล้วบ่
มันสิเมื่อไส
รถไปไสซะ
มันนอนในเปลน่ะ
เออ
อย่าเห็ดฮักเด้อ
ฮะ
ตอนนั้นไม่ได้ลิ้นได้
เออบ่ได้เล่นแล้ว
แดะแดะ
นี่ไปแล้ว
แดะแดะแดะกิน
บ่ล้มดอกระวังอยู่
เปิดกัน
แล้วเวลาถึงเงอะก็เงอะจริง
มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ไปเที่ยวสวรรค์หมดมื้อ
ต้นน้อย
เวลาขึ้นรถบ่ได้ร้องก๊ากๆลงรถน่ะฮ้ายหงุดหงิดแล้วมันร้อน
ตุ๊กกินนะ
พ่อกับแม่ว่าเมารถ <laughs> บัดลูกว่าบ่เป็นหยัง
ให้ต้นมาได้ยินดอก่
เมานี่ใช วะ
ต้นมาได้ยินดอก
เอ้าตัวว่าเมารถตั่ว
ให้ต้นมาได้ยินดอก
น่ะ
ยิน
อ้ายเอาไปเล่นผู้เดียวละบาดนี้
มา แซ่บเอามาเล่นน้ำน้อง
ยิงก็มา
อืม
เออก็อยากเล่นนำอ้ายแหละเฮ้ย
เออตั้งจ้ะ ไอ้ยะ
มันบริสุทธิ์ดอกมันอยากลงขี้ดินเดี๋ยวนี้เลย
อา
เอาบ่
แต่อาใจอ้ายมาอยู่แล้วคายแน่
เปิดจะเปิดนะ จะเปิดที่ตัด
ไปรถ
เปิดโลดเปิดโลด คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมน้องว่าปิดปิดปิดน้องส่ายหัว
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งฝากชมในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี